โกลเด้น โกลเด้น แมวติดนม โอ้ย ขี้ตา โกลเด้นอายุประมาณ 8 เดือน 9 เดือนนะครับ ยังไม่เลิกดูดนิ้วเลยครับ ตั้งแต่เอามาวันแรก อายุ 2 เดือนครึ่ง 2 เดือนกว่าๆนะครับ ตั้งแต่ตัวเล็กๆประมาณไม่ถึงกิโล ตอนนี้น้ำหนักประมาณ 4 ถึง 5 โลแล้วครับ ยังดูดนิ้วอยู่ ขออภัยยังไม่เช็ดขี้ตาให้ กลัวนางเสียใจเวลาเอาไปลงโซเชียล แมวบ้านใครยังเป็นแบบนี้อยู่ครับ น้ำหนักจะ 5 โลแล้ว 5 โลแล้ว แต่ยังดูดนิ้วอยู่นะครับ อายุประมาณ 8 เดือนละ ดูดทุกวัน ถ้าไม่ดูดนางก็ไม่นอน ดูดจนหลับคามือ โกลเด้นเป็นแมวขาวมณีตาสองสีนะครับ โอ้ย ลืมเช็ดขี้ตาให้ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย โกลเด้น บ๊ายบาย บ๊ายบาย ให้พ่อมีผู้ติดตามหลายๆแหน่ โกลเด้น ให้คนติดตามหลายๆแหน่ พ่อสิได้ซื้อสติ๊กกับอาหารเปียกมาให้บักหล่าหลายๆเด้อ บอกแหน่
ติดตามผมหน่อยครับ ติดตามโกลเด้นหน่อยครับ
อู้ ขี้ตา
ติดตามโกลเด้นหน่อยครับ พ่อจะได้มีเงินมาซื้อ
โอ้ย ครับ โอ้ย บ่ทันได้ล้างหน้าให้อยู่
พ่อจะได้มีเงินมาซื้อสติ๊กให้หนู
บ๊ายบาย โกลเด้น บ๊ายบาย